สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพิจิกในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่แปดเหรียญนะครับผม ไพ่แปดเหรียญเนี่ย บ่งบอกถึงห้าเดือนก่อนที่จะถึงเดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไพ่ใบที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนไพ่ใบที่สามอนาคตที่ถัดจากเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สามใบคุณจะทำนายพื้นดวงชะตารวมไปในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทำนายเลยนะครับผมก็ศักราชใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไพ่ใบนี้ถามว่าคืออะไรไพ่ใบนี้เนี่ยคือคนที่กำลังมุ่งมั่นผลิตเหรียญคือคนที่กำลังได้กำไรจากการทำงานคือคนที่กำลังที่จะมีโชคจากการทำงาน และไพ่ใบนี้มันหมายถึงโชคในตลาดหุ้นได้ด้วยโชคในการลงทุนโชคในทำอะไรต่างๆคือคนที่กำลังแบบเฮ้ยกำลังมือขึ้นเว้ย เห็นปะ มือขึ้นกำลังได้เงินผลิตเงินผลิตเงินจะเป็นมันนี่เขาเรียกว่าอะไรมัน ผลิตเงินเหมือนกับเครื่องผลิตเงินน่ะคนที่มีเครื่องผลิตเงินคืออะไรคือคนที่มี passive income เช่นได้รายได้จาก บ้านเช่า ได้รายได้จาก การเล่นหุ้น ได้รายได้จากอะไรต่างๆพวกนั้นก็คือกำลังมือขึ้น ถามว่าการทำนายห้าเดือนก่อนมันก็ประมาณนี้นะ แต่จะบอกว่าราศีพิจิกดวงมันเป็นยังไงคนจะว่าราศีพิจิกเป็นดวงทะเยอทะยาน คนจะว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยแมงป่องนะตัวมันเล็กนะ อย่างที่ผมบอกว่าตัวมันเล็กแต่มันเก่งมากมันมีความสามารถสูงมาก ตัวมันเล็กแต่ผมจะบอกว่าพิษของแมงป่องตัวหนึ่งเนี่ย ฆ่าคนได้ หรือถ้าฆ่าคนไม่ได้ก็ทำให้คนนั้นเจ็บปวดรวดร้าว จนแบบไม่ไหวเลยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วแมงป่องเนี่ย พิษของแมงป่องเนี่ย มันมีค่านะเขาขายซื้อขายพิษของแมงป่องเนี่ยกันในราคา สูงสูงมากๆเลยเพราะว่าตัวหนึ่งพิษแมงป่องเนี่ย ถ้าคุณเอาพิษแมงป่องเนี่ยรีดออกมาตัวหนึ่งมันได้ติ๊ดเดียวเองและอย่างหนึ่งคือพิษแมงป่องเขาขายเป็นแกลลอนนะที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตที่ผมไปดูมาคือจะบอกว่าเขาต้องใช้แมงป่องจำนวนเป็นพันๆตัวเลยมั้งหรือว่าต้องมากกว่านั้นก็ได้ ถึงจะได้ พิษแมงป่องหนึ่งแกลลอนแต่เขาเอาไปทำประโยชน์ เพราะฉะนั้นเขาเลยขายพิษแมงป่องหนึ่งแกลลอนแต่จำนวนเนี่ยที่ว่าได้หนึ่งแกลลอนเนี่ยคุณต้องฆ่าแมงป่องเป็นจำนวนเท่าไหร่จึงบอกว่าจริงๆแล้วแมงป่องเนี่ยจริงๆมันมีคุณค่าในตัวมันมากเลยเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าแมงป่องเขาไปทำอะไรแต่รู้สึกว่าเขาจะไปใช้ทำยานั่นแหละ จึงบอกว่าแมงป่องเนี่ย จริงๆแล้วมันมี คุณประโยชน์ในตัว มันมี พิษในตัวก็ได้ เอาพิษของมันเนี่ยไปฆ่าคนก็ได้ แล้วก็ประโยชน์ในตัวมันเนี่ย ก็เอาไปทำยาได้ เขาจึงขายแมงป่องเนี่ยที่ว่าผมพูดเนี่ยว่าแกลลอนที่ว่ามีพิษแมงป่องอยู่เนี่ย จึงบอกว่าขายกันเอาไปใช้เขาเรียกว่าใช้ในเรื่องของประโยชน์ทางยา แต่จริงๆแล้วแกลลอนมันแพงมากนะหลักล้านนะ จึงบอกว่า ขายกันแบบโห จึงบอกว่าเนี่ย คนที่เป็นแมงป่อง หรือว่าคนที่เกิดราศีพิจิก จึงเป็นคนที่มีความสามารถสูง และอย่างหนึ่งคือเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ ในที่พิษแมงป่องผมเล่าให้ฟัง ว่าพิษของมันแม้ว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนร้ายขึ้นมา เป็นคนที่คิดไม่ซื่อขึ้นมา ก็ ทำความชั่วร้ายกับโลกใบนี้ได้มหาศาล เช่นประดิษฐ์อาวุธรุนแรงหรือว่าคิดที่จะทำร้ายคนคนนั้น จึงบอกว่าถ้าคุณคิดดีๆอ่ะคุณเป็นคนฉลาดอ่ะ ก็อย่าไปยุ่งกับแมงป่องดีกว่าจะดีที่สุด อาจจะเอาแมงป่องมาใช้ประโยชน์ เช่นอย่างที่ผมพูดไงเอาพิษไปทำเป็นยา แต่ถ้าคุณชู่เขาเรียกว่าคุณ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 คิดไม่ดีคุณไม่ซื่อ คุณก็เอามือไปแหย่แมงป่องดูสิ คุณจะได้รับอะไรกลับมา แทนที่จะเอาแมงป่องเนี่ยไปทำเป็น ยา แต่นั่นคือคุณก็ต้องเตรียมการมาในระดับหนึ่ง อ่ะผมพูดนอกเรื่องเท่านี้พอ จึงบอกว่าแมงป่องเนี่ย หรือราศีพิจิกเนี่ย เป็นคนที่ มีประโยชน์ หมายถึงว่าถ้าเขาเกิดมาเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วจะทำอะไรใหญ่ๆ ทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จะเหมาะ หรือบางทีก็คุมอะไรพวกเกี่ยวกับตำรวจทหาร หรือว่าคุมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ อุตสาหกรรมที่มันต้องเหนื่อยๆ จึงบอกว่าคนเกิดราศีพิจิกจริงๆแล้วต้องเกิดมารับผิดชอบคนหมู่มาก เช่นทำบริษัท หรือบางทีก็เลี้ยงผู้คนเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรต่างๆ เพื่อให้คนเหล่านั้นดำรงอยู่ ถ้าเกิดไม่มีราศีพิจิกคนเหล่านั้นจะดำรงอยู่ไม่ได้ หรือบางคนเป็นแม่เลยนะ ต้องเลี้ยงลูกสามเลี้ยงลูกสี่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแม่เนี่ย ลูกเหล่านั้นก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่ทำประโยชน์ให้กับคนที่จะ เกิดมาในรุ่นต่อไป บางคนลูกโตมาแล้วเนี่ยเป็นถึงผู้พิพากษา เป็นถึงคนที่อ่าเป็นถึงพ่อค้าที่แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่พ่อค้าสิเขาเรียกว่าเป็นถึงคนที่แบบว่าคิดนวัตกรรมใหม่ๆ หรือบางทีราศีพิจิกอาจจะคิดเองก็ได้ ยิ่งคนมีพีมาน้อยเท่าไหร่ราศีพิจิกก็ยิ่งร่ำรวย นี่คือคอนเซ็ปต์ของราศีพิจิก ส่วนใหญ่ราศีพิจิกเนี่ย จะแบบว่ามีความคิดไอเดียที่มันแบบว่า คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ส่วนใหญ่ถ้าราศีพิจิกคิดเล็กๆเนี่ย ไม่ค่อยมีนะที่ผมเห็นและอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึงคนที่กำลังสร้างเงิน สร้างเงินหมายถึงว่า ส่วนใหญ่แล้วราศีพิจิกผมจะพูดอย่างหนึ่งว่ามีเซนส์มี เขาเรียกว่ามีเซนส์มีเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรแปลกๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีโชคทาง เรื่องการเงิน หรือเรื่องเกี่ยวกับการเล่นอะไรพวกนั้นหรือเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงก็ได้นะผมจะจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น อีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่า กล้าใจกล้าใจเด็ดชอบลุยชอบเสี่ยงอย่างที่ผมพูดไปแล้วถ้าราศีพิจิก จะใช้คำไหนดีอ่ะ อืม เขาเรียกว่า ยิ่งทำใหญ่ก็จะยิ่ง ได้อะไรตอบแทนมากขึ้นไปเท่านั้นอย่างที่ผมพูดไปนะครับผม เป็นคนที่อันนี้ผมพูดเท่านี้พอนะพื้นดวง อ่าเรามาดูไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าทำเงินได้ จะบอกว่าเป็นคนที่สร้างเงินสร้างทองได้อยู่ตลอดเวลานะครับราศีพิจิก นะครับผมทำอาชีพก็ทำใหญ่ทำ อะไรที่มันแบบ เกิดเงินเกิดทองนะครับแล้วมันจะได้ดี นะครับผม และทำได้เรื่อยๆด้วยนะเป็นคนเก่งมีความสามารถสูง แบบผู้หญิงก็เก่งมากเลยผู้หญิงนี่จะมีเสน่ห์แบบประหลาด นี่ผมลืมพูดไปจะมีเสน่ห์แบบประหลาด แล้วผู้ชายก็จะมีความสามารถแบบ เป็นนักรบเป็นนักรบเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังพวกนักรบพวกนักวิชาการพวกแบบมีความสามารถสูงแต่จะบอกมั่นคงในความรัก และยังมีความเชื่อในเรื่องแปลกๆเรื่องสายมูเป็นคนมีเซนส์ด้วยสำหรับราศีพิจิก อ่ะเรามาดูห้าเดือนก่อน อ่ะห้าเดือนก่อนเนี่ยที่จะถึงเดือนมกราคมเนี่ยเป็นอย่างไร ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เหรียญ แปดเหรียญหมายถึงว่าคุณมีโชค ห้าเดือนก่อนนี่โดยประมาณนะโดยประมาณอาจจะเป็นเดือนธันวาอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาอาจจะเป็นเดือน ตุลาหรือเดือนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันคืออดีตอดีตก็ไม่ความจริงไม่ถึงห้ามันมันไม่กำหนดห้าเดือนหรอกผมใช้คำนี้ มีโชคทางด้านการเงินถ้าคุณลงทุนในหุ้นคุณลงทุนในอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีโชค หรือกำลังมีคนมาบอกโชค หรือกำลังมีโชคในเรื่องของการทำงานมันจะมีเงินไหลเข้าไพ่นี้หมายถึงว่าคุณกำลังทำเงินได้ดีทีเดียวสำหรับราศีพิจิกไม่ว่าจากทางไหนก็แล้วแต่ถ้าถามว่าคุณกำลังจะเล่นอะไรพวกนั้นลอตโต้หรืออะไรก็ตามมันจะมีโชค แต่ถ้าบางคนไม่ได้เล่นลอตโต้ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ โชคทางด้านพวกนี้ก็จะมีโชคทางอื่นเข้ามานะครับผม ต่อไป นะครับผมไพ่ใบมกราคม มกราคมเกิดอะไรขึ้น สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จะบอกว่าทำอะไรเนี่ยจะบอกว่าต้องเร็วเลยนะ ต้องเร็วเลย ไพ่นี้หมายถึงความรวดเร็วจะบอกบอกว่า ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณมีมีเป้าหมายอะไรล่ะ จะบอกว่าเทคโนโลยีหรือว่าการค้าการขายมันมาอย่างรวดเร็วมาก ในอนาคตที่เดือนมกราคมทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หรือบางทีเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่ทันนึกถึงเลยก็ได้สำหรับเดือนมกราคม อันนี้ราศีพิจิกอาจจะรู้ตัวก่อนอยู่แล้วก็ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมผมไม่พูดนะ จะบอกว่าฟ้ามันไปอย่างรวดเร็ว ฟ้ามันเหมือนกับเห็นไหมมันลมมันพัดกันโชก แต่ราศีพิจิกถามว่าจะรอดไหม ผมพูดตรงๆว่าราศีพิจิกก็ตามทันนะ เพราะว่าเห็นนะควบม้าอย่างรวดเร็วยังไงคุณก็รอดอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าอนาคตเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป ราศีพิจิกก็ตามมันทัน จะบอกว่าเร็วหน่อยก็แล้วกันถ้าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมสำหรับราศีพิจิก ต่อไปถัดจากเดือนมกราคมเป็นไง มีศัตรูเยอะครับ ผมจะบอกว่าศัตรูเยอะ ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่คู่แข่ง หรือว่าอะไรใหม่ๆจะตามคุณมาทัน บางคนเป็นเจ้าตลาด บางคนผูกขาด ก็มีสำหรับราศีพิจิกเยอะด้วย บางคนอาจจะทำธุรกิจที่แบบอยู่ในพื้นที่ที่ถ้ายังทำธุรกิจในพื้นที่ที่แบบว่าคุณเป็นเจ้าของตลาด คุณเป็นคนที่ทำธุรกิจผูกขาด อันนี้สมมุตินะ สมมุตินะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ศัตรูเพียบ มันจะมีศัตรูเยอะขึ้นกว่าเก่า แต่ถามว่าคุณจะเอาตัวรอดไปได้ไหมสำหรับราศีพิจิก ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตัวคุณก็ยังอยู่ในชัยภูมิที่สูงอยู่ดี คุณจะบอกว่า บางคนบอกว่า อ้าว ไม่ทำออนไลน์แย่เปล่า ตัวคุณก็ยังสูงอยู่ดี ถ้าสมมติว่ามันถึงเวลาที่บังคับให้คุณทำออนไลน์แล้วอ่ะ คุณแค่ไปจ้างพนักงาน สมมติถ้าคุณทำไม่เป็นเลยนะ อายุมากแล้ว หรือว่าบางคนอายุอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าคุณไม่อยากทำ เดี๋ยวคุณก็ต้องทำอยู่ดี ใช่ป่ะล่ะ เดี๋ยวยังไงมันก็มีลู่ทางอยู่ดีแหละ ใช้คำเนี้ย อืม ยังไงมันก็มีลู่ทางสำหรับคุณ คุณอาจจะไม่ต้องทำ แต่จ้างคนทำ หรือบางทีถ้าคุณไม่จ้างคนทำไม่ทำอะไร มันก็ต้องมีลู่ทางทางออก ถามว่าคุณจะถามใครเหรอว่าทางออกยังไง มันมีทาง เพราะนี้คุณอยู่ในชัยภูมิที่สูง แต่ถามว่าสิ่งที่น่ากลัวคืออะไร คู่แข่งคุณเยอะขึ้น นะครับผม คู่แข่งคุณเยอะขึ้น คุณต้องมีส่วนแบ่งทางการตลาดเยอะขึ้นอยู่แล้ว ถามว่าปีหน้าคุณเจอ ยังไงอะไรจะยากขึ้น คุณต้องอยู่ในชัยภูมิของคุณให้ได้ ชัยภูมิเนี่ยคุณต้องยึดไว้เลย ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ ไม่ได้บอกตรงๆนะ เอ่อ แล้วอย่างหนึ่งคือย้อนกลับมาไพ่ใบนี้ Nine of Swords นะครับผม Nine of Swords ไพ่ใบนี้เนี่ย จะบอกว่าบางอย่างเนี่ย บางทีคุณต้องเร็วแล้วนะ เพราะว่าเห็นไหมว่า อากาศมันพัดมาอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณไม่เร็วคุณตามเขาไม่ทัน แต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เออเดี๋ยวผมจะบอกว่าราศีพิจิกส่วนใหญ่เร็วเร็วอยู่แล้ว คุณจะบอกว่าราศีพิจิกช้าช้าอืดอาดเป็นไปไม่ได้ เพราะราศีพิจิกเก่งมีความสามารถสูงทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วก็ มีความสามารถสูงอะไรง่ายๆแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเอาทุกสายเลยนะราศีพิจิกเนี่ยทั้งสายมูทั้งสายอ่าเขาเรียกว่าทั้งสายแบบทำงานสายลุยสายเสกเอาทุกอย่างอะไรที่มันแบบว่ามีประโยชน์ต่อตัวเองอะไรที่ไม่มีประโยชน์เขาเขี่ยเขามุ่งมั่นเรื่องการงานมีวิสัยทัศน์มีเป้าหมายเต็มที่จึงบอกว่าไพ่ใบนี้ก็คือบางทีเรื่องของเล่นพวกไวๆอ่ะเล่นตลาดหุ้นน่ะ เล่นสั้นเขาจะเอาแบบ ได้กำอยู่หมัดแต่เสียก็มีไอ้ตลาดพวกนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะผมก็เล่นอยู่เหมือนกัน มัน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณ ได้มาส่วนใหญ่มัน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  มันมันต้องมีเสียให้กับตลาดบ้าง นี่เป็นเรื่องจริงเลย จะบอกว่าใครที่ ร้อยหนึ่งไม่ใช่ผมใช้คำนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งนั้นไม่เคยเสียเลยผมบอกคำหนึ่งนะขี้โม้ ใช้คำนี้เลยก็ได้ขี้โม้ บอกกูไม่เคยเสียเลยอะไรยังไงเนี่ยผมได้ตลอดเลย ไม่มีอะไรยังไงผมไม่เคยเสียเลยผมใช้คำนี้เลยนะ โม้ครับ มันต้องมีเสียบ้างบางคนนะเสียหนักด้วยซ้ำอย่างเช่นได้มาห้าสิบ อันนี้ผมไม่พูดละ <laughs> ใช้คำนี้ละเออ อ่ะจบไปแล้วนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดี มาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไลน์เป็นช่องทางสำรอง ไลน์ทารัสสองเป็นช่องทางหลักนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็สองช่องทางนี้ไลน์ทารัสสองช่องทางหลักไลน์ทารัสสองไลน์ oa เป็นช่องทางสำรองก็ไลน์ทารัสสองมาเป็นเพื่อนมาเป็นอะไรยังไงก็ไลน์ทารัสสองหกเป็นช่องทางหลักไลน์ โอ เอ เป็นช่องทางสำรองนะครับผมด้วยคุณสดๆผ่านทางไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่ให้กับปัญหาของคุณไปเป็นโค้ชที่เต็มที่ให้กับปัญหาเลยนะครับผมปรึกษาเรื่องส่วนตัวการงานการเงินความรักความมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานการเงินอะไรต่างๆก็ปรึกษาผมได้นะครับผมก็เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชนะครับผมเต็มที่กับปัญหาของคุณไปแต่ว่า คอลคุยสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่กับคุณปัญหาส่วนตัวปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเต็มที่คุยกันตรงๆแบบยาวๆเลย มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเต็มที่กันไปเลยแบบตัวตัวกันไปเป็นแบบที่ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี นะครับผมใครที่ต้องการมาเห็นผมคุยกับผมแล้วก็ตัวเป็นๆแบบเป็นแฟนคลับเห็นตัวกันเป็นๆก็ที่สำนักงานก็แบบว่าขอรอยซ่อนขอที่อยู่หรือขอรายละเอียดมาได้ นะครับผมแบบที่สำนักงานตัวเป็นๆนะครับผมแบบตั้งจิบชากันคุยกันแบบยาวๆอะไรยังไงกันแบบปรึกษาธุรกิจการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเรื่องเกี่ยวอะไรต่างๆการเงินให้ธุรกิจการงานของคุณดีขึ้นเข้าที่สำนักงานนะครับผม มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย แล้วก็เป็น เจ้าของห้างทองเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นคนใหญ่คนโตเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรหลายคนมากมายเป็นเจ้าสัวอะไรต่างๆก็มาดูกับผมมากมาย แล้วก็บางคนเป็น ผมจะบอกว่าอาคันตุกะจากประเทศมีจากหลายประเทศนะครับผมว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เป็นอินโดเป็นจีนเป็นอเมริกาเป็นไต้หวันหลายคนหรือจากต่างๆประเทศหลายประเทศมากมายมาดูกับผมมากมายชีวิตผมพัฒนาให้ธุรกิจการงานอะไรต่างๆของเขาพัฒนาก้าวหน้าไปหลายคนมากการเงินอะไรต่างก็ดีขึ้นนะครับผมก็บางคนก็รวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยกว่าเดิมนะครับผมก็เชื่อมั่นผมไว้ใจผมนะครับผมมีวิธีหนึ่งคือลายมือพีซีสกอร์ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกันมีสองแบบ วี พี กับแบบธรรมดานะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อมาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมไปเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ